สวัสดีครับสวัสดีครับตอนนี้ก็อยู่ที่ คลองถมนะครับคลองถมที่ร้านจักรยานนะครับวันนี้มาอัปเดตจักรยานเพราะว่าเห็นบอกว่าช่วงนี้ใกล้ปีใหม่จักรยานที่จักรยานราคาที่ถูกๆนะครับเขาก็จะเอาไปจับรางวัลกันนะครับว่ามีตัวไหนยังไงราคาเท่าไหร่ยังไงอะไรเงี้ยไปติดตามกันได้นะครับแล้วก็มีจักรยานดีๆที่จะคอยให้ เลือกอยู่นะครับก็มาดูกันได้นะครับผม ครับสวัสดีครับ ก็อยู่ที่สปีดไบค์นะครับอยู่ที่สปีดไบค์นะครับ อันนี้3 ล้อ3 ล้อนะครับ3 ล้อ3 ล้อ 5,500ครับ มี เขาเรียกอะไร มีชุดขับมีประมาณนี้ครับ มีป้ายทะเบียนด้วยครับ นี่ครับอยู่ที่สปีดไบค์นะครับสปีดไบค์ตรงข้าม ใกล้ๆกับ เนี่ยครับตรงนี้เองนะครับ สำหรับ ใครที่ต้นคลิปครับก็มีจักรยานที่แบบว่าเอาไปจับฉลากจับรางวัลก็มีเยอะแยะมากเลยอยู่โซนโน้นนะอยู่โซนโน้นนะครับเดี๋ยวพาไปดูอันนี้ก็จะเป็นจักรยานเด็กจักรยาน3 ล้อนะครับ จักรยานเด็กจักรยาน3 ล้อมีสีสันหลากหลายมากมายนะครับผมก็แล้วแต่ว่าชอบแบบไหนสีเขียวสีชมพูนะครับผมลายคิดตรงคิตตี้นะครับ เบาะหลังพิงนะครับ 2,000 นะครับตัวนี้ อันนี้เราดูข้างนอกกันก่อนแล้วก็เดี๋ยวพาไปดูข้างในกัน นี่พวกนี้ครับไปจับรางวัลกันนะครับ จับฉลากกันนะครับเบนเทนนะครับ เบนเทนนะครับมีโช้คหลังกระติกน้ำเรียบร้อยนะครับ เบนเทนเบนเทน จักรยานสำหรับเด็กๆนะครับแล้วก็จับรางวัลหน่วยงานราชการหน่วยงานของ เกี่ยวกับเอกชนอะไรเงี้ยก็จะ มาใช้บริการกันเยอะเพิ่นบอกว่าจะ ของจะหมดเร็วๆนี้ครับของจะหมดเร็วๆนี้ นี่ก็จะมาไซส์ใหญ่หน่อยตั้งแต่คันนี้ อันนี้20 นิ้วนะครับ อันนี้เมื่อกี้16 นิ้วอันนี้20 นิ้ว20 นิ้วมีดิสเบรก นะครับ มีเป็นแม็กนะ นี่20 นิ้วที่ไว้จับรางวัลนะครับ ประมาณนี้ จับรางวัล นี่เลย RC เนี่ยครับผม แต่ถ้าเกิดเป็นพวกเสือหมอบนะก็จะเป็นพวกนี้นะครับ ทัวนี่ชุดขับเป็นทัวนี่นะครับ เป็น476 RC.0 นะครับ ทัวนี่ข้างในก็จะเป็นเหมือนกัน มีเกียร์เรียบร้อยแล้วครับของชิมาโน่นะครับผม มีสไปเดอร์นะครับ นี่จักรยานแม่บ้านที่เป็นแบบว่าเป็นโซ่นะครับ เป็นจักรยานโซ่24 นิ้ว มีเกียร์ล้ออลูมิเนียมนะครับ24 นิ้ว อันนี้ก็จะเป็น Infinity นะครับ Infinity Carlick Infinity Carlick นะครับ ยาง Continental นะครับ นี่ Coyote อลูมิเนียม 6,800 นะครับผม 14 เกียร์อันนี้ก็จะมีพวกชุดแต่งไฟชุดปะยางกระจกมองหลัง อะไรอะปลดหลบปลดเร็วกระติกน้ำนะครับสลับเข่า มีทั้งมอไซค์เนี่ย ส่วนนี้ก็จะเป็นภูเขานะครับภูเขา LA นะครับ ออสการ์นะครับ 4,200 ยี่ห้อเยอะแยะเลยครับ ราคา21 speed ดิสเบรกนะครับดิสเบรกสายนะครับ มาอัปเดตจักรยานกันนิดนึงนะครับเพราะว่า ช่วงนี้เย็นๆแล้วครับอากาศเย็นๆเหมาะสำหรับการปั่นจักรยานนะครับ ถ้าร้อนกว่านี้ก็จะ <laughs> เหนื่อยครับอันนี้ก็จะเป็นจักรยานที่เขาไปจับรางวัลกันนะครับผมจับรางวัลจับฉลากแล้วแต่นะฮะแล้วแต่หน่วยงานบางคันก็จะเอาแบบพวก จักรยานพับบ้างเอ่ยจักรยานเด็กบ้างเอ่ยหรือว่าจักรยานผู้ใหญ่จักรยานแม่บ้าน24 นิ้วก็ แล้วแต่ว่าจะชอบแบบไหนยังไงจำนวนเยอะหรือน้อยแล้วแต่นะครับเรามาคุยราคากันได้เลย มีหลายแบบหลายสไตล์นะครับ ก็คือก่อนอื่นก็ต้องมาเช็คก่อนนะว่ามีจักรยานกี่คันจะสั่งกี่คันอะไรเงี้ยครับจะเอาสเปคไหนยังไงตกลงกันได้นะครับกับเฮียได้เลย อันนี้ก็จะเป็น LA นะ LA นะครับ แล้วแต่จะชอบนะครับมีทั้งอะไหล่นะครับมีทั้งอะไหล่มีล้อมียางนอกยางในมีทั้งสูบมีทั้งหมวกกันน็อกนะครับ ผ้าแม้กระทั่งผ้าคลุมก็ยังมีเลย เนี่ยครับพวกนี้เอาไปจับรางวัลก็ได้เลย มีตะกร้าอะไรให้เรียบร้อยเลยนะ20 นิ้ว 1,950 บาทนะครับ นี่สำหรับขาไถ สำหรับเด็กๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพับ จักรยานพับ 3,800 นะครับ ไหลลื่น ไอ้พวกนี้ก็ไปจับรางวัลกันได้นะครับ 3,000 3,000 4,000 หรือว่าซื้อไป ปั่นกันเองก็ได้ครับ อันนี้ก็จะเป็น LA 26 นิ้วนะครับ26 นิ้ว26 นิ้ว มีหลายแบบนะ เฟรมสวยๆนะครับอลูมิเนียม นี่ก็เป็นจักรยานแม่บ้านนะครับจักรยานบ้าน 1,950 นะครับ จับไปจับรางวัลนะครับ ก็จะมีลูกค้าคอยแวะเวียนกันเข้ามาเรื่อยๆนะครับเปิดทุกวันนะครับผมเปิดทุกวัน
อะไรนะ เด็ก
ถามเด็ก
เด็กก็อายุเท่าไหร่ อะไร6 ขวบนี่ก็ได้ อยู่เป็นยัง
เป็นแล้ว
ก็ย้ำนะครับย้ำมีทั้งอะไรสามารถสั่ง ของสินค้าแบบ สั่งทั้งปลีกทั้งส่งก็ได้นะครับแล้วแต่นะครับก็มา คุยกันได้มาสอบถามกันได้นะครับผมก็ขอบคุณมากขอบคุณมากนะครับ